สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ซีรีส์ครับ คู่แรกเชลซีพบกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลขุมกำลังแนวรุกแข็งแกร่งฟอร์มดูดีไม่น้อยแถมเชลซีผลงานช่วงหลังยังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีฉะนั้นเกมนี้เชลซีไม่น่าเชียร์ คู่ที่สองวูแฮมตันพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวตลอด หก เกมท้ายที่ผ่านมาขุมกำลังแนวรุกยังทำได้ไม่ดีฉะนั้นเกมนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่น่าหวัง คู่ที่สามดอร์ทมุนด์พบกับฮอฟเฟนไฮดอร์ทมุนด์ชนะรวด หก นัด หลังที่พบกันขุมกำลังเกมรุกมีดีกว่าคู่แข่งไม่น้อยแถมยังได้ลงบูในรังเหย้าตัวเองเชื่อดอร์ทมุนด์ยิงพรุน คู่ที่สี่ยูเวนตุสพบกับโฟนซิโนเนยูเวนตุสผลงานดูดีกว่าคู่แข่งไม่น้อยจากสถิติชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง ตลอด สิบ เกมท้ายที่ผ่านมายิ่งได้ลุยในบ้านคาดยูเวนตุสลุ้นชัย คู่ที่ห้าเรสเชพบกับอินเตอร์มิลานเรสเชการเล่นน่าเป็นห่วงขณะที่อินเตอร์มิลานผลงานดูดีต่อเนื่องจากสถิติชนะรวด เก้า เกมท้ายฉะนั้นเชียร์อินเตอร์มิลานกระชากชัย ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ